ยิ่งโตยิ่งสวยแจงเมียแจ๊สอวยพรวันเกิดแตงโมลูกสาวไม่รู้จะดีใจหรือไม่อยากให้โต แห่อวยพรชมความสวยน่ารักยิ่งโตยิ่งสวยแจงเมียแจ๊สอวยพรวันเกิดแตงโม ลูกสาวโตแล้วสวยเลยลั่นไม่รู้จะดีใจหรือไม่อยากให้โต ลูกสาวโตเป็นสาวสวยฮอตขึ้นทุกวันแล้วแม่แจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สชวนชื่น โพสต์คลิปสุดซึ้งอวยพรวันเกิดน้องแตงโมลูกสาวย้อนภาพตั้งแต่วัยเด็กน้อยกระทั่งค่อยๆโตจนถึงวันนี้พร้อมข้อความความรู้สึกแม่เล่านาทีคลอดลูกสาว และคำอวยพรสุดซึ้งบอกรักลูกด้วยว่า You always be my day 1 Happy birthday my sweetheart at ปุณณาดาโปรเมียวเด็กน้อยของมี ดวงใจของมีมีความสุขมากๆนะลูกรักลูกค่ะยังจำได้เลยตอนคลอดหนูฝนตกหนักมากไฟในห้องคลอดดับ คุณหมอบอกให้มีใจเย็นๆลูกปลอดภัยแน่นอนจากวันนั้นจนถึงวันนี้ลูกโตขึ้นมีก็ยังอยากให้ลูก ปลอดภัยทุกวันรักลูกที่สุดพร้อมทั้งเผยโมเมนต์คุณยายคุณแม่พาลูกสาวไปฉลองวันเกิดกันอบอุ่น โดยมีภาพแม่แจงกับน้องแตงโมลูกสาวโตสวยน่ารักตัวเท่าคุณแม่แล้วพร้อมแคปชั่นว่าในวันที่ลูก ตัวเท่ากันรองเท้าไซส์เดียวกันไม่รู้จะดีใจหรือฉันไม่อยากให้โตอยู่ในจุดที่จะบอกว่ามีความสุข มากๆนะเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสแตงไดอารี่ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดน้องแตงโมกันรัวๆ พร้อมแห่ชมความสวย